สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ช่อง Fun Fishing Channel นะครับ ก็ มารีวิวนะครับ การ test ทำระยะนะครับคร่าวๆนะครับของเจ้ารอก Daiwa PT 100นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก Daiwa นะครับ ผมก็ คลิปที่แล้วก็ได้ผ่ารอกเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมานะครับ ลองตีกบยางอยู่นะครับ งานปลาช่อนกบยางนะครับ เหยื่อ 5.5 กรัมนะครับ กับเหยื่อ 8 กรัมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองเหยื่อเบาด้วยนะครับ 3.5 กรัมนะว่ามันตีออกไหมนะครับ สาย PE 2นะครับ วันนี้ PE 2แล้วก็คันเบ็ดจะเป็นคัน Daiwa Corsair EX นะครับเนี่ยครับCorsair EX นะครับ weight 10 20 2ท่อนนะครับ ผมก็จัดเซต Daiwa เลยนะครับ ผมชุดนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่รอก 2,700 คันประมาณ 1,200 ก็ไม่ถึง 4,000 บาทนะครับ ก็จะได้ชุดตีปลาช่อนนะครับ ตีเหยื่อปลอม 1 ชุดของ Daiwa นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่า มันจะ ตีคุมฟู่นะครับ การหมุนอะไรต่างๆนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผม เดี๋ยวก็จะตีให้นะดูนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะครับ ผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนตีจากฝั่งนู้นมานะครับ จุดเดิมที่ผมเคยรีวิวนะครับ เพราะว่าระยะบ่อเนี่ยจากตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาสุดแถวๆนี้ครับ หลักที่ปักอยู่เนี่ยครับ ก็ประมาณเกือบๆ40 เมตรนะครับ เกือบๆ40 เมตรนะครับ นะครับ ผมก็ถ้าตีถึงตรงเนี้ย จากตรงนู้นนะครับ ตีถึงตรงหลักไม้ตรงเนี้ยนะครับ ก็ถือว่า ระยะเนี่ยเป็นระยะที่ค่อนข้างน่าพอใจเลยนะครับเพราะเขาเกือบ40 เมตรนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะว่าถึงหรือเปล่านะครับ ผมนะครับ นะครับ ผมก็เดี๋ยวเบอร์หน่วงเนี่ย ผมจะปรับไปที่เบอร์ 5ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ กลางๆนะครับก็มี10ระดับนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวปรับไปที่เบอร์5ก่อน เดี๋ยวเหยื่อผมลองใช้เหยื่อ8กรัมดูก่อนนะครับ ผมเหยื่อ8กรัมนะครับนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น หน่วงนะครับ หน่วงเบอร์ 5 เมื่อกี้ที่ผมตีไปนะครับ ก็ ผมว่าทำระยะนะครับ ได้ถึง 30 เมตรนะครับ ถึง 30 เมตร นะครับ สบายๆเลยอันนี้เมื่อกี้ลมนะครับ มันลมสวนนะครับ วันนี้นะครับ ผมค่อนข้างตีสวนลมนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะย้ายไปตีจากฝั่งนู้นมานะครับ ผมนะครับ ไปยืนตีจากฝั่งนู้นมานะครับ ไปยืนที่หลังไม้ตรงไม้หลักตรงนั้นนะครับ ตีมาฝั่งนี้นะครับ นะครับผมก็เมื่อกี้ก็ ผมมายืนตีฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ ก็ผมว่าคือระยะ 35 นะครับ 30ถึง30 35 เมตรเนี่ยเหยื่อ 8 กรัมเนี่ยทำได้สบายๆนะครับ ระยะนี้นะครับ ผมเบอร์หน่วงอยู่ที่เบอร์ 5 นะครับ ถ้าเป็นเบอร์ 4 เนี่ย ผมยังไม่กล้านะเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะมีฟู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเหยื่อ 5.5 กรัมดูนะครับ ผม 5.5 กรัมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เหยื่อนะครับ 5.5 กรัมนะครับ ผม นี่นะครับ เบอร์หน่วงอยู่ที่เบอร์ 5 เหมือนเดิมนะครับ ผมเบอร์ 5 เหมือนเดิม เดี๋ยวลองตีสวนลมดูก่อนนะครับ วัดดวงดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เหยื่อ 5.5 กรัมนะครับ ก็เบอร์ 5 นะครับ หน่วงนะครับ ก็ตีสวนลมนะครับ เมื่อกี้ ยังไม่ฟู่นะครับ ผม เดี๋ยวผมลองย้ายไปตีตามลมดูนะครับ กับเหยื่อ 5.5 กรัมนะครับ หน่วงเบอร์ 5 นะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ตีสวนลมก็ได้อยู่นะครับ เกือบ30 เมตรนะครับ ได้อยู่ นะครับผมจากที่เมื่อกี้นะครับที่ไปตีฝั่งนู้นนะครับหน่วงเบอร์5นะครับแล้วก็เหยื่อ 5.5 กรัมนะครับผมก็ สังเกตจุดตกนะครับก็มาตกอยู่ตรงแถวหน้ากล้องเลยนะครับผมจากหลักไม้ตรงนู้นนะครับก็ผมว่า มีระยะเนี่ยมี30บวกแน่นอน นะครับ แล้วก็ถ้ามีคันที่มันยาวกว่านี้นะครับ ยาวกว่า6ฟุต6 7ฟุตอะไรเงี้ย6ฟุต9อะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้ระยะที่ดีกว่าเดิมนะครับผมก็ มีองค์ประกอบนะครับหลายอย่างนะครับทำให้ ที่จะทำให้การตีรอกเนี่ยมันทำได้ดีกว่านี้นะครับผม ในเบื้องต้นนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตลองเหยื่อ 3.5 กรัมดูนะครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับกับสาย PE 2นะครับ นี่นะครับผมเหยื่อ 3.5 กรัมนะครับผมเนี่ยครับทางขวามือนะครับก็เดี๋ยวจะลองดูครับ นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซ้ายมือได้เหยื่อ8 กรัมนะครับเนี่ยครับความแตกต่างนะครับลักษณะนะครับขนาดนะครับผม นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับหน่วงผมลองปรับหน่วงไปที่เบอร์4ก่อนดูนะว่ามันตีออกไหมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลดหน่วงลงไปนะครับ โอเคครับผมก็ ไม่ไหวครับฟู่ครับ เหยื่อมันเล็กไปนะครับ 3.5 กรัมนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เอาไว้มารีวิวเหยื่อเล็กๆกับสปูนตื้นดีกว่านะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับการรีวิวนะครับรอก Daiwa PT 100นะครับผมก็ มาพรีวิวกันคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ ถ้า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าคือระยะเหยื่อนะครับที่ทำนะครับกับเอาเรื่องของการคุมฟู่ก่อนนะครับคุมฟู่เนี่ยระบบแม่เหล็กเนี่ย ไว้ใจได้แน่นอนนะครับเพราะว่าระบบแม่เหล็กทำงานได้ดีนะครับได้ดีแล้วก็การหมุนนะครับการหมุนกลับมาเนี่ย การกอสายกลับมานะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับของเฟืองนะครับผมก็หมุนได้เนียนนะครับหมุนได้เนียนนะครับ แล้วก็ ระยะนะครับระยะเนี่ยก็ถ้าเป็นเหยื่อ8กรัมนะครับก็ทำระยะที่30เมตรบวกบวก35เมตรเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับผมนะครับแล้วก็เหยื่อ 5.5 กรัมเนี่ยก็ทำระยะนะครับได้30บวกนะครับได้สบายๆนะครับจากระยะที่ผมกะไว้นะครับผมส่วนการทำระยะให้ดีกว่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับแล้วก็เรื่องของความยาวของคันนะครับ แล้วก็สายด้วยนะครับผมก็ มีปัจจัยอื่นร่วมด้วยที่จะทำให้เพิ่มระยะขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าระยะมาตรฐานเนี่ยระยะทั่วไปที่การตีเหยื่อปลอมนะครับผมว่า ระยะกลางๆเนี่ยที่นักตกปลาผมยอมรับได้นะถ้าได้30เมตรขึ้นเนี่ยผมว่าผมสำหรับผมโอเคแล้วนะครับส่วนใครจะตีได้ไกลกว่านี้นะครับก็ แล้วแต่ความชำนาญและก็ฝีมือของนาๆแต่ละท่านนะครับอันนี้นะครับก็ต้องไปปรับจูนระหว่างอุปกรณ์ต่างๆกับตัวรอกนะครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับในการตีนะครับถือว่าระบบหน่วงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับฟู่ยากนะครับฟู่ยากนะครับ นะครับ แล้วก็การถือการจับรอกเนี่ยถือว่าตรงส่วนที่เป็นนิ้วโป้งเนี่ยตรงเนี้ยเขาทำตรงเนี้ยให้ขยายใหญ่กว่าด้านหน้านะครับด้านหน้าจะแคบกว่าแต่ด้านหลังเนี่ยทำให้เราบริหารนิ้วโป้งนะครับได้ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับไม่ติดขัดนะครับเพราะตรงเนี้ยเขาทำแป้นกดมาค่อนข้างกว้างนะครับ จุดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะครับ นะครับส่วน รอกนะครับถ้าอยากให้เบาอีกก็ต้องไปเปลี่ยนแขนเป็นพวกแขนคาร์บอนนะครับจะได้ลดน้ำหนักนะครับได้ดีกว่าเดิมนะครับถ้าเราไปตีทั้งวันอะไรเงี้ยครับก็ถือว่า จุดนี้นะครับ ลดน้ำหนักได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวสั้นๆนะครับคร่าวๆของเจ้ารอกDaiwa PT 100นะครับหมุนซ้ายของผมนะครับผมปี 2023 นะครับก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ